อะ โอ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห คือ เสียงหลงครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหมฮะ สวัสดีครับ เราค่อยๆทำความรู้จักกันดีกว่าเนาะ เออ เราเริ่มจาก เราเห็นหัวกันได้ไหม หมายถึงว่า เรามาเริ่มจาก <laughs> โอเค ขออภัยด้วยครับ พอดี ไม่ค่อยสนิทกับคำลิ้นตัวเองนิดนึงฮะ ได้ยินไหมครับ โอเคฮะ สวัสดีครับ ดีฮะ ดีครับ เอ้ยเอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับ ค่อยๆเนาะเรามีเวลากันน้อยกัน <coughs> เรามีเวลาน้อยครับ เพราะงั้นเราจะไม่พูดมากทำเพลงนะครับ คือ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แหม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แล้วก็เป็นไงบ้างครับสบายดีไหม สบายดีไหมเอ่ย สวัสดีครับเป็นไง สบายดีไหม เย้เราเอาอีโมจิด้วยไหมไม่เอาดีกว่า เราเวลาเราน้อยอ่ะทุกคนเราค่อยดูเราค่อยดูกันก่อนนะเราดูกันแค่นี้ก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับฮิฮิ ฮิฮิ ตอนนี้ได้กินชาบูหรือยังครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ได้กินชาบูหรือยังครับเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ ผม Hajime Rei นะครับยินดีรู้จักทุกคนด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าครับเพราะว่าที่จริงผมมีอะไรเล่นเยอะมากเลยอะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่มีอะแล้วผมก็ เศร้ามากแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยโชว์แล้วกันครับ โอเคไป เราไปเล่นกันดีกว่า หมายถึงว่า ไปดูสไลด์กันเถอะ ผมจะ present แล้วนะ ไปครับ ครับผมชื่อ Hajime Rei นะครับก็เป็น VTuber ครับผมใช่ฮะยินดีรู้จักทุกคนนะครับเดี๋ยวปึ้ง นะครับผม Hajime Rei นะครับผมหรือว่าชื่อเล่นชื่อเรนะครับก็ เป็นมนุษย์ทดลองนะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับหรือว่าจะเรียกผมว่ามนุษย์ทดลองสายลับก็ได้นะครับ เพราะว่าผม เป็นมนุษย์ทดลองครับแต่เป็นมนุษย์ทดลองสายลับใช่ก็มี special skill นะครับก็คือ ไม่สนิทกับลิ้นตัวเองครับที่จริงอันนี้ผมอาจจะต้องไป คุยกับคนทำสไลด์หน่อยครับที่จริงผมสนิทกับลิ้น <laughs> ขอโทษมันเราจะเสียเวลากันมากๆตอนนี้เราต้องรีบแล้วทุกคนเราต้องรีบจัดการแล้วคือศิลปะเพราะก็ผมเป็นศิลปะป้องกันตัวด้วยครับใช่แล้วก็ งานอดิเรกงานอดิเรก อดิเรก ครับ เป็น เล่นเกมครับผมนอนแล้วก็เล่นกับแมวครับแล้วก็ชอบออกกำลังกายด้วยครับแล้วก็ ทำไมตอนซ้อมผมพูดได้ดีกว่านี้แต่ทำไมตอนนี้ผม เอาเป็นว่าผมชอบนอนชอบเล่นเกมชอบออกกำลังกายทำความสะอาดห้องได้นิดหน่อยครับ ต่อ Hashtag ครับผม Hashtag HajimeV นะครับแล้วก็มี Hashtag HajimeArto นะครับก็เป็น ลิ้นพันขออภัยด้วยนะครับ HajimeArto ก็คือ เป็นรูปภาพ HajimeLive นะครับแล้วก็ HajimeMeem นะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น HajimeSing นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดแต่ละอย่างเดี๋ยวผมบอกครับ ตอนนี้ไม่บอก ต่อไป <laughs> ล้อเล่นครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันเอา ผมมาความเรามาดูความชอบกับความไม่ชอบกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมไม่ชอบซูชิ เอ้ยผมชอบซูชิ ขอโทษครับ ใช่ครับ ผมเพิ่งเคยเดบิวต์ครั้งแรกก็เลยลกนิดหนึ่งครับ ผมชอบซูชิครับ โดยเฉพาะซูชิแซลมอนผมชอบมากๆครับ ใช่ แล้วก็ผมก็ชอบนอนนะครับ ผมชอบนอนมาก ชอบนอนแบบทุกคนก็ต้องนอนอยู่แล้ว ถูกไหมก็เลยชอบนอนเนาะ แล้วผมก็ชอบแมว ใช่ แต่ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผมเป็นแมว แต่ที่จริงผมไม่ใช่แมวนะครับ อันนี้เรื่องจริง ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่ถึงผมจะมีแบบมีหูแมวข้างหลังพุทธแต่ผมไม่ใช่แมวนะ ผมเป็นมนุษย์ทดลอง แล้วก็เคฟครับ ผมชอบเคฟมาก ใช่ แล้วก็ชานมไข่มุกครับ ชานมไข่มุกนี่ของโปรดผมเลย ตอนนี้มันมี combo ใหม่ด้วยนะทุกคน ทุกคนต้องไปลอง มัชฉะปีเปอร์ <laughs> ทุกคนต้องไปลองมัชฉะปีโป้ครับ อร่อยมาก แล้วก็ต่อไปเกมครับ เกมผมชอบเล่นเกม ใช่ ผมชอบเล่นเกมมาก โดยเฉพาะเกม FPS แล้วก็ไม่ชอบ สิ่งนี้ไม่ชอบนะครับผมไม่ชอบผีครับ ใช่ ทุกคนก็น่าจะกลัวผีกันอยู่แล้วใช่ไหม ผมไม่ชอบผีครับ แต่ว่าผมชอบฟังเรื่องผีนะ แต่ผมไม่ชอบผีทำไมผมไม่หยุดขยับนะ หยุดก่อนก็ได้ โอเค ต่อไป อันดับต่อไปนะครับ แตงกวา ที่จริงแตงกวามันต้องอยู่อันดับแรก แต่ว่า มันอายคนอ่ะ ทุกคนคนเยอะอ่ะ แล้วถ้าสมมุติเราบอกคนว่าเราไม่ชอบแตงกวาเป็นอันดับหนึ่งมันจะดูไม่ปกติเท่าไหร่อ่ะ แต่ผมไม่ชอบกินแตงกวา ผมไม่ชอบแตงกวาเลยอ่ะ แตงกวามันเป็นสิ่งมีชีวิต ที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วอ่ะ ครับ ก็คือถ้าสมมุติผมสามารถเปิดสงครามได้ ผมจะเปิดสงครามกับแตงกวาครับ ต่อไป อันดับต่อไปนะครับ ก็คือที่เสียงดังครับ ผมไม่ชอบที่เสียงดังมาก ก็คือแบบว่าอารมณ์เหมือนอะไรเสียงดังๆ ผมไม่ชอบครับ แต่ว่าชอบตัวเองนะครับ เพราะว่าตัวเองเสียงดังแต่ชอบตัวเองเฉยเลย แต่ผมไม่ได้เสียงดังนี่เนาะ คุยกับใครนะ ต่อไปแมลงครับผมไม่ชอบแมลง ผมไม่ชอบแมลงมากครับ แมลงแบบว่ามันเอยหยุยอ่ะ เอยหยุย ใช่ แล้วก็ไม่ชอบคนไม่ดีครับ ใช่ แล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมไม่ชอบก็คือความวุ่นวาย ก็คือความวุ่นวายแบบน่าจะคล้ายๆกับเสียงดังแหละฮะ แต่ไม่ มันก็เหมือนกันหรอมั้ง มั้ง ต่อไปเรามาดู status กัน status เนี่ย ที่จริงผมอาจจะต้องคุยกับคนทำสไลด์นิดนึงครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยจริงเท่าไหร่ ที่จริงอันดับหนึ่งผมอาจจะต้องเป็นเสน่ห์ครับ เสน่ห์ผมน่าจะเลยหลอดไป ใช่ป่ะผมได้อยู่นะ ได้อยู่นิดนึง <laughs> ใช่ แล้วก็ระดับเสียงที่มันมากเกินไปนี่น่าจะโม้ครับ ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงครับ น่าจะโม้ แล้วก็ความมึนงง ก็โม้ครับ ไม่จริงครับ อันนี้โม้ ใช่ฮะ แล้วก็ไม่สนิทกับลิ้น ที่จริงผมสนิท ในระดับหนึ่ง นะครับ ก็ต้อง แค่ต้องทำความรู้จักกันนิดนึงครับ แต่ว่านั่นแหละฮะไปกันต่อดีกว่าไม่พูดละ ต่อไปนะครับ ต่อไปเกมนะฮะ เกมทั้งหมดมีทั้งหมด6 6อ่ะ2 4 6 7 7เกมนะครับ ก็คือมี Apex Legends Apex Legends นี่น่าจะเป็น main หลักเลยครับ ก็คือเป็น เกม FPS เกมแรกที่ผมเคยเล่นเลยครับ แล้วก็เป็นเกม FPS ที่ผมเคยไป rank สูงสุดครั้งแรกในชีวิต ซึ่งมัน สุดยอดมาก มันต้องพูดคำว่าอะไรนอกจากสุดยอดนะ ไม่มีแล้วมั้ง ต่อไป Overwatch 2 นะครับ Overwatch 2 เป็นเกมที่ผมเล่นกับผองเพื่อนบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เวลาเบื่อๆก็เล่น Overwatch 2 ครับ ใช่ TFT นี้น่าจะไม่ได้เรียกว่าเกมครับ เรียกว่าไปผ่อนคลายสมองครับ แต่บางทีก็รู้สึกเหมือนโดน TFT นวดแทนครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเรียกว่าเกมได้ไหม ต่อไปMonster Hunter นะครับ เกมนี้ ผมเล่นเฉพาะตอนที่แบบผมอยากเป็น introvert ไม่อยากคุยกับใครครับ ก็จะเล่น Monster Hunter ครับ แล้วก็ Honkai Star Rail ครับ Honkai Star Rail เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วก็เป็นเกมเดียวมั้งที่ผมกาชาที่ผมเล่นอยู่ แล้วก็น่าจะเลิกไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเสียไปเยอะพอสมควร จะไปบอกใครนะ ครับผม ต่อไปก็ Devil May Cry ครับ Devil May Cry ผมชอบดันเต้ครับ นี่คือเหตุผลเลยฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ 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 แล้วก็ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่านะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดเนาะ ครับ แล้วก็ Valorant ครับ Valorant ครับ ไปสไลด์ต่อไปดีกว่าฮะ ต่อไป <laughs> ต่อไปอนิเมะครับโอ้ยเราต้องรีบไปกันแล้วทุกคน เรารีบต้อง เฮ้ย มัน เอ้า ครับ มันหลุดครับ ผมไม่ได้ทำแป๊บหนึ่งทุกคน โอเค โอเคครับ สักครู่ทุกคนสักครู่ทุกคนนะสักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับ เหมือนมันหลุดฮะ โอเค ครับผมกลับมาแล้วครับ ครับผมกลับมาแล้วครับ ที่จริงที่ผมโลกเนี่ย มันคือการแสดงนะทุกคนนะ ผมลกปะเห็นผมลกปะ การแสดงครับ ที่จริงผมไม่ได้ลกเลย อนิเมะนะครับ อนิเมะผมมีทั้งหมด7เรื่องด้วยกัน7หรือ8นะ2 4 6 8 8เรื่องนะครับ ก็ <laughs> เรื่อง <laughs> เริ่มจากอันดับแรกแล้วทำไมผมเหงื่อผมแตกนะ ไม่รู้เหมือนกันอะไอ้หล่อไททันครับ ใช่ แล้วก็ดันดาดันครับ ใช่ครับผม แล้วก็เป็นสกามโมโตนะครับ ใช่ แล้วก็ไอการ์ตูนเซนตงเซนไตอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ใช่ สนุกมากเลยนะ ผมชอบดูมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ My Hero Academia นะครับ อันนี้ชอบมาก ใช่ แล้วก็ Fairy Tail ครับ ใช่ Fairy Tail ผมดูตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับ ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ ใช่ เมื่อกี้ผมบอกวันเกิดผมหรือยังนะ ผมยังไม่ได้บอกวันเกิดผมใช่ไหม จริงด้วย แป๊บนึงนะ ผมเกิดวันที่ 10 October นะครับ <laughs> โอ้ยผมเกิดวันที่ 10 เดือน 10 นะครับ October มันคือเดือน 10 ใช่ไหม ผมเกิดวันที่ 10 เดือน 10 นะครับ ได้ฮะ แล้วก็อายุไม่บอกครับ ครับผม ขอบคุณครับ ไปต่อนะ <laughs> ต่อไป เอ้ย ผมบอกอนิเมะหมดยัง ยังไม่หมดเนาะ ต่อไปผมชอบดูเชกิล่าฟอนเทียครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าโกมิเกมนี่แหละฮะ สนุกมาก ผมชอบดู สนุกมากครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงการ์ตูนผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ แต่เขาเรียกว่าเหมาเหมาอ่ะ เอาเป็นว่าเหมาเหมาแล้วกันนะ ผมชอบดูเหมาเหมาครับ เหมาเหมาสนุกมาก ใช่ ครับผม ต่อไป ปึ้ง ต่อไปมินโก ฮะ ทำไมมันกระพริบอ่ะทุกคน ผมไม่รู้อ่ะ ไม่รับรู้ละ <laughs> ไม่รู้อ่ะ ต่อไป ผมอันดับที่1นะครับ ผมเป็น VTuber 50,000 sub นะฮะ ใช่ จริงๆผมก็อยากได้แสน sub อ่ะ อยากจับโล่อ่ะ แต่เอาแค่ 50,000 sub ก็พอแล้วฮะ ใช่ แล้วก็ผมเป็น VTube เป็น V Gamer ที่เล่นเกมเก่งมาก ที่จริงผมเป็น V ที่จริงผมเป็น V Gamer อยู่แล้วนะครับ แต่สงสัยผมต้องคุยกับคนทำสไลด์หน่อยฮะ น่าจะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ ต่อไปมีโมเดล 3D ครับ ใช่ อันนี้ผมอยากได้โมเดล 3D มากเลยครับ ใช่ใช่ใช่ ผมอยากเอามาใช้ ใช่ครับผม <laughs> ต่อไปครับ อยากเปิดเวที 3D นะครับ ใช่ เวทีด้วยโมเดล 3D นะครับ <laughs> เฮ้ย ใครขำ ขอโทษครับ แล้วก็ต่อไปอยากเล่นเกมเก่งกว่า Free Talk ครับ ที่จริงผมเล่นเกมเก่งกว่า Free Talk อยู่แล้วครับ ผมเล่น Free Talk ไม่เป็น ฮะ Free Talk ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ อยากมีเพื่อนเยอะๆครับ ที่จริงอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนเขาเป็นกันอยู่นะครับ สำหรับ VTuber เขาไม่ค่อยมีเพื่อนกันหรอกครับ ก็เลยอยากมีเพื่อนกันครับ ก็เลยมาเป็น VTuber ครับ ใช่ หรือเปล่านะ หรือผมคนเดียวนะที่ไม่มีเพื่อนอ่ะ <laughs> ต่อไปนะครับ อยากร้องเพลงเก่ง อยากร้องเพลงให้เก่งขึ้น ใช่ อันที่จริง ร้องเพลงเก่งขึ้น ผมเคยบอกให้เซโตะทำเพลงให้ผมฟรีด้วยครับ ผมก็เลยมาขอใน stream อีกรอบนึง เพราะว่าน่าจะได้ฟรีจริงๆ ถ้าขอใน stream ขอเพลงฟรีหน่อยนะครับเซโตะขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ เป็นหมาม้ากับป๊าป๊านะครับผม แล้วก็มีพี่กราฟิกนะครับผม <coughs> เราเริ่มมาดับแรกก่อนนะครับ ก็คือ หมาม้า ซีรีส์จองนะครับผม ขอบคุณมากนะครับอาริกาโตโกมาโกไมมัสอาริกาโตโกไซมัสมาม่า อสเตกิ อ๋อสเตกิวัตชิวาสกิ สกิอาโตสกิ อาริกาโตไซมัส ครับต่อไปก็เป็นป๊าป๊านะครับป๊าป๊าเจนไทย404นะครับผมก็คือเป็นคนลิกให้นะครับผมขอบคุณมากครับที่ผมขยับเงี้ยนี่ป๊าป๊าเลยนะครับผม <coughs> แล้วก็ต่อไปนะครับผมคุณต่อไปก็คือคุณพัญญไม้นะครับผมก็เป็นคนทำโลโก้ overlay แล้วก็ชิคเก็ตดูผมหลบกันชิคเก็ตดูนะครับ นี่สเก็ตดูให้นะครับใช่ ครับผม ต่อไปหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเรามีเวลาอยู่ทุกคนเราต้องไป part ต่อไปแล้วถูกไหมใช่ฮะ เราไปกันต่อ นี่ ปึ้งปึ้ง ครับ อันนี้ฮะ โอเค เรามาเล่นโมเดลกันเถอะทุกคน ให้เล่นไงนะ เก็บ ที่จริงทุกคนอาจจะไม่เห็น ใช่ทุกคนเห็นอยู่ ผมทำอย่างนี้ได้ ขาล่าง แปลงร่าง เรามาดูกันเต็มตัวกันก่อนดีกว่า เราเริ่มจากที่จริงก็เริ่มจากเอวก็ได้ครับ ขอโทษครับผมไม่รู้ต้องเริ่มยังไงอ่ะแต่เริ่มตรงนี้เนาะ เริ่มจากเอวครับทุกคนเห็นไหมมีเข็มคงเข็มขัดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ย ไม่รู้อ่ะ ใช่ นี่ อันนี้คือดีไซน์คร่าวๆนะครับ ยิ้ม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  ยิ้ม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  มีแหวนด้วย มีแหวนด้วยแล้วก็มีรองเท้า ใช่ เรามาดูกันเต็มตัวเรามาดูกันเต็มตัว ไม่มีใครแย่งผมพูดใช่ไหมเรามาดูกันเต็มตัวเรามาดูโมเดลเต็มตัวกันก่อนดีกว่าครับ มันมีคนทำอย่างนี้ไหมอ่ะแต่ถ้าสมมุติทำอย่างนี้เราจะเห็นชัดขึ้นนะ ถ้าเกิดคนที่อยู่ในโทรศัพท์หรือว่าอยู่ในไหนสักที่หนึ่งออกมาก่อนครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าออกมาก่อนหมายถึงว่า ลองเอียงดูครับ เห็นไหมเห็นไหมฮะ ลำบากไหม ไม่เป็นไรลำบากต่อก็ได้ครับเอ้ยเปล่าครับก็ นี่ฮะเห็นเต็มตัวแล้วใช่ไหมฮะ อาจจะต้องเห็นอาจจะต้องหันคอมหรือว่าหันมือถือก็ได้ครับใช่ ต่อไป เรามาเริ่ม ดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับใช่แล้วฮะ มันไม่มีสิ่งนั้นอย่างที่ทุกคนคิดเลยครับ ที่ผมกำลังพูดอยู่ที่ผมกำลังแสดงทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร แต่ว่า ครับ ผมอยากได้ลิ้นครับ พี่ทีมงาน อยากได้ลิ้น ผมขอลิ้น ได้ไหมขอลิ้นได้ไหม ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ ดูดิมันไม่ออกอ่ะ <laughs> มันไม่ออกอ่ะ <laughs> โอเคแล้วก็ <coughs> อ่ะเรามาเริ่มสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มจากอะไรนะ อันนี้แล้วกัน ฟิล์ม ฮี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 แต่ผมไม่ใช่แมวนะครับ ผมไม่ใช่แมว ฮีฮีฮี ฮีฮี ผมไม่ใช่แมวนะครับแต่ว่าผมมีหูแมวให้ใช้ ใช่ระหว่างที่ผมทำการทดลองอยู่ดีแบบเหมือนด็อกเตอร์ทดลองสักอย่างหนึ่งแล้วก็อยู่ดีหูแมวผมก็ขึ้นมาเลยอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ ใช่มันมาเองครับ แล้วก็มีนี้ด้วย พิงเป็นไง ฮิฮิฮิ ฮิ ที่จริงผมแชร์ผิดอันนี้แหละผิดคิวแหละแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ที่จริงมันต้องทำอย่างนี้ครับ มันต้องเริ่มจากอันนี้อ่ะ มันต้องเริ่มจากอันนี้นะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้เขิน แล้วก็ ว้าว ว้าว ว้าวเวลาได้โดเนทว้าว อันนี้แบบมึนงง ฮะ ที่จริงผมต้องใช้อันนี้บ่อยมากเลยนะเพราะว่าผมเป็นคนงงอ่ะ แต่ผมไม่ใช้อ่ะ ใช้ก็ได้มั้งใช้อะไรมั้ง ต่อไป ขมวดคิ้ว อะไร ทำอะไรกันเฮ้ย ทำอะไรกัน ไม่ใช่หรอกมั้ง อะไรอย่างเงี้ย นี่ มันสามารถใช้รวมกันได้ด้วยนะครับ ต่อไป เวลาผมแบบ ลกๆเหงื่อตกทุกคนลองสังเกตดีๆมันมีเหงื่อตกด้วยนะ เหงื่อตกด้วย เจมอ้วน ไม่ได้เจมอ้วน มันแค่ลงแก้มอ่ะทำไงก็มาลงแก้มไปแล้วอ่ะต่อไป ฮือ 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 มันคือหน้าฮือแล้วกันเนาะมันเรียกว่าอะไรอ่ะเอาเป็นว่าหน้าฮือฮือ ฮือ โอเคน่าจะหมดแล้วครับต่อไปนี่เรากลับมาเป็นอันนี้กันก่อนพิม ใส่แว่นตา ชึม แล้วก็ วิ่ง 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 ที่จริงมีอันนี้ด้วยนะ นี่ผมอยากโชว์มากทุกคน ผมขอมาด้วยแหละทำไงนะ อันนี้เหรอไม่ใช่ สังเกตดีๆนะครับหูผมแหลมมาก <laughs> หูผมทะลุผ้าคลุมไปเลยอ่ะ มันทะลุไปเลยอ่ะปิดได้นะนี่ เย่ แล้วก็ เอ๊ะ อันนี้โป๊ะ ไม่ทันแล้วอ่ะ แต่โป๊แล้วใส่ก่อน <laughs> อันนี้โป๊ะ มีนี้ด้วยอันนี้ผมนำเสนอ ชึม มือถือ มือถือ เวลาผมจะคุยกับทุกคนผมก็จะคุยอย่างนี้ สมมุติแบบผมจะมองมือถือก็มองชิม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ ยังไงบ้าง เย่ <laughs> น่าจะหมดแล้วนะที่จริงมีอันนี้ด้วยแต่ว่าผมคิดว่า มัน ค่อนข้างเท่ไปหน่อยอันนึงนะครับ อ่ะ อันนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ อันนี้เหรอ หายไปแล้วอ่ะมันต้องกดอะไรนะ <laughs> ผมลืมอ่ะผมดูแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ โดโก โดโกごめんなさいごめんなさいหายไปแล้วทุกคน ไม่โชว์แล้ว <laughs> มันหายไปแล้วไม่โชว์แล้วอ่ะ ไม่มีหางอ่ะ ไม่มีผมเป็นแมวปลอม นี่ ผมเป็นแมวปลอม ผมไม่มีหางครับ ผมไม่มีหาง ผมเป็นแมวปลอม ผมไม่ใช่แมวจริงอ่ะ งา ผมไม่มีหางอ่ะ เป็นแมวปลอมครับ <laughs> หมดแล้วทำอะไรกันต่อดีอ่ะ เราเหลือเวลา5 นาทีเนี่ยทุกคน ทุกคนมีอะไรจะถามไหม ผมรีบมากเลยในสไลด์อะเพราะว่าผมอยากโชว์วันนี้อ่ะ ตอนซ้อมโชว์ไม่เคยทันเลยอ่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฮิฮิ อันนี้เล่นละ อันนี้สนุก อันนี้สนุกแล้วครับ อันนี้สนุกอยู่ครับ ฮึม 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 fan name เหรอ เอาเลยเหรอ เราจะเอา fan name กันเลยเหรอ แล้วค่อยมาคิดกันไหม fan name อ่ะ ใครคิดไหมครับ เอา fan name เลยเหรอ โอชิมาร์ก <gasps> จริงปะโอชิมาร์กผมยังไม่บอกเหรอ พี่ ผมทำอะไรผิดไปเหรอ ผมทำอะไรผิดไปเยอะเลยเหรอ โอชิมาร์กผมเป็นไอ้นี่ครับ เป็นไอ้นั่นอะ ไอ้นั่นอะ หลอดเกมอะ ใช่ เกมอะ หายตัว วิว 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 โอชิมะเป็นเกม เป็นจอยเกมครับ แล้วก็เป็นจอยเกมแล้วก็เป็น DNA ครับ เป็นจอยเกมแล้วก็เป็น DNA ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมทำแสดงเกี่ยวกับ ลิ้นพันครับขอโทษครับ ทุกคนผมทำมายากลให้ดู ทุกคนดูนะ3 2 1เอ๊ะทำไม่ได้เหรอ ว้า ว้า <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันหมด มันเวลามันหมดแล้วอ่ะ แต่มันต้องไปแล้วใช่ไหม ไปยัง ฮัลโหลครับ จำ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  แต่งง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 งเรามาร้องเพลงกันใหม่ไหม เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวกึกกึกกักกัก มันทำหัวกึกกึกกักกัก อะไรอีกนะ ช้าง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 มีสี่ห้าสี่ตีนเดินมา มันทำหัวกุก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  เย่ <laughs> เย่ รับทราบ หมดยังครับ โอ <coughs> เคครับ เราไปสิ่งนั้นกันต่อดีกว่านะ ทุกคนเนาะ เอาไป เราไปสิ่งนั้นต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมพาไป มันไปยังไงนะ ไปที่พีทอล์ก ครับ ก็ เราจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ stream debut นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ในช่องของAStars Official นะครับ ใช่ ผมเล่นอะไรอ่ะ ไม่บอก ขอโทษครับ ตื่นเต้นไปหน่อยครับ พูดไม่รู้พูดอาจจะพูดไม่รู้เรื่องครับ แต่อนาคตน่าจะต้องเข้าใจภาษาผมมากขึ้นครับ ขออภัยคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ อาจจะต้องลากันไปก่อนแล้วครับ เพราะว่า ม้าที่ว่าเร็วก็ต้องแพ้ลาครับ เพราะว่าลาไปก่อน เดี๋ยววะโคตรเท่ใส่แว่นด้วยคิง <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย แล้วก็ไปเจอกันใหม่ที่AStars Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี stream ร่วมกันนะครับ2คนระหว่างผมกับเซโตะนะครับ เราจะมาพูดคุยกัน นะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ทุกคนดูนี่ ผมจะทำอันนี้ให้ดู ตะดึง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  ไปแล้วบ๊ายบาย ไปละไปดีกว่า บ๊ายบายครับ เจอกัน stream อีกที่หนึ่งนะครับ ครับ